มวลชนนะครับขอเสียงปรบมือให้ครับ
ขาขาเออเออ ทำพิธี
คอน congrats นะคะ
คอนเกตด้วยนะคะ
ขอบคุณขอบคุณมากครับผม
ไปค่ะ
อ่ะแบมพูดถึง
วันนี้พี่ถามเลยผมจะตอบแล้ว
อ่าโอเค งั้นถามถึงงานวันนี้ก่อนเลย
นะครับผม
เป็นไงบ้าง
ก็ releasing party นะครับก็เอ่อจริงๆก็เตรียมแบบว่าหลายๆ detail ในวันนี้ครับผมก็คืออยากจะให้สภาพแวดล้อมทุกอย่างเนี่ยมันเอ่ออำนวยความสะดวกทุกคนมากที่สุดแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยสามารถ enjoy กันได้มากที่สุดนะครับผมก็ ตอนนี้เนี่ยเขาก็แบบว่ามาร่วมแบบว่าเป็นส่วนหนึ่งของในวันดีๆแบบนี้ของผมแล้วเนาะก็แบบอยากที่จะตอบแทนครับ
ถามที่มาและแนวคิดของอัลบั้มนี้หน่อยเริ่ม
อืม <laughs> เราเราพี่ถามผมตอบไม่ได้ <laughs> ก็ Hometown จริงๆมันก็เป็นสิ่งที่ผมอยากทำมานานแล้วผมจริงๆอัลบั้มนี้ก็เตรียมมาประมาณปีครึ่งครับผมซึ่งเป็นอัลบั้มที่เตรียมนานที่สุดที่เคยเตรียมมาเลยครับผมแล้วก็ เอ่อมันก็มีหลายๆ detail ที่ผมอยากที่จะแบบว่าที่ผมใส่ใจแล้วก็อยากให้มันออกมาดีอะครับผมแล้วก็ อืมก็ถือว่าเป็นอัลบั้มเพื่อบ้านเกิดของเราทุกๆคนตรงนี้เลยครับ
ใส่ความเป็นไทยไปมากน้อยขนาดไหนเลยครับ
อืมก็ คือผมรู้สึกว่าผมอยากใส่ความเป็นตัวเองซึ่งไงผมก็เป็นคนไทยอยู่แล้วใช่ไหมครับผมซึ่งผมอยากใส่ความที่ มันเป็นความเป็นไทยที่ คนไทยเขาเห็นจริงๆ ไม่ใช่ความเป็นไทยที่นักท่องเที่ยวเห็น คือผมก็ได้แบบไม่ได้เลือกที่จะไป แต่ว่าทำอะไรในที่ที่แบบ เอ่อมันดังในแบบว่าหมู่คนต่างชาติอยู่แล้วผมยังจะเลือกไปที่ที่แบบว่าผมรู้สึกว่าเนี่ยแหละ ไม่ว่าคนไทยคนไหนดูก็จะแบบอ๋ออันนี้แบบประเทศไทย
แขกบางคนเขาบอกว่ายกกระแสยกระดับ T-Pop บ้านเราขึ้นไปอีก
โอ้ยเป็นเกียรติมากผมได้ครับจริงผมก็มันมันก็เออผมจริงๆผมก็อยากหาอะไรใหม่ๆทำด้วยแหละครับผมจริงๆก็ อยู่นี้จริงๆ T-Pop แล้วก็ไม่ว่าจะแบบว่าเป็นแบบว่าหนังไทยหรือว่าดราม่าไทยเนี่ยมันก็แบบว่ามันตีตลาดโลกอยู่แล้วเนาะซึ่ง ผมก็แค่เออ ไม่รู้ว่ามันจะใช้คำว่ายกระดับได้ไหมผมแค่ทำในหน้าที่ของผม
มันมีความยากระดับหนึ่งของมันต้อง challenge เลยครับ
อื
สำหรับการทำอัลบั้มไทยแรกอัลบั้มแรกในชีวิต
ม มัน challenge ที่เอ่อจริงๆผมก็ไม่รู้ว่าแต่ว่าคนไทยเนี่ยเขาฟังเพลงแบบไหนใช่ไหมครับผมแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาชอบดูอะไรยังไง การโปรโมทที่ประเทศไทยมันเป็นยังไง แล้วก็เอ่อแบบ การที่ผมต้องร้องภาษาไทยเนี่ยคือ เอ่อแบบโอเคถึงผมจะพูดไทยได้แต่ว่าการร้องไทยหรือเขียนเนื้อไทยอะมัน มันยากนิดนึงครับผมเพราะว่าแบบมันต้องร้องยังไงให้ดูมีเสน่ห์อะไรซึ่งก็โชคดีก็มีหลายๆคนเข้ามาช่วยผมก็แบบเพื่อนผมไทยแทนเนี่ยเข้ามาช่วยครับผมแล้วก็ เอ่อ พอผมไม่ค่อยรู้ว่าที่ไทยเขาทำยังไงเนี่ยผมก็เลย ลองจัดในวิธีที่เราคุ้นเคย ก็เลยเอา system ของ K-pop เนี่ยครับลองมาทำในประเทศไทยดูอยากรู้ว่าเขาจะรู้สึกแปลกใหม่หรือว่า enjoy กับอ่าหลายๆสิ่งหลายๆความสนุกที่เราเอามาให้เขา
การเลือกสิ่ง
สำหรับแบมคำว่า T-pop อ่ะมันมีความหมาย
T-pop เหรอ T-pop ก็แปลว่า Thailand Pop ครับ
อืมแต่คือแบมเพิ่งเหมือนก้าวเข้ามาในการเป็น
อืม
T-pop อะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อนี่ผมเพิ่ง debut T-pop เหรอเนี่ย
ใช่
ใช่ใช่เราเป็นศิลปิน
อ้าวเหรอ
ใช่อยู่
ใหม่ T-pop
เป็นเออ
เพิ่งมีป๊อ
นะคะ
ผมเป็นน้องใหม่เลยเหรอ
ปป๊อปใช่
เออเป็นน้องใหม่ T-pop เป็นน้องใหม่ T-pop
เออ เอออันนั้น <laughs> ก็ก็ดีครับผม แต่ว่าไม่รู้สิผมว่าเดี๋ยวนี้มันโอเค T-pop K-pop ยังไงคือ
อืม
ผมรู้สึกว่าแบบ มันก็เป็นแค่ music ครับผมคือทุกคนก็สามารถ
อืม
enjoy กับดนตรีได้ มันไม่ได้เกี่ยวกับภาษาหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมคือ ผมก็ happy นะที่แบบว่าเห็นแบบว่า international แฟนคลับที่เขาแบบว่าเขามาฟัง แล้วเขาพยายามร้องตามภาษาไทยเนี่ยแล้วเขาก็ร้องกันได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมเออผมก็
อืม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 
happy ที่แบบว่าได้เห็นภาพนั้นอะไรอย่างเงี้ย
การร่วมงานกับศิลปินทั้งสามคนเนี่ยที่เลือกมาทั้งเจทั้งอาร์มไทยทั้งที
อืมครับผม เอาจริงๆก็ทุกคน chill ครับผมดีมากๆครับผมคือผมรู้สึกดีที่แบบว่า แบบ เรา เราเริ่มต้นด้วยที่แบบว่าแบบ เออที่เรามาทำกันไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เกิดขึ้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยผมและทุกคนก็แบบว่าให้ความร่วมมือแบบมากๆจริงๆเลยผมว่า happy
เหตุผลที่เลือกสามคนนี้เพราะอะไรอย่างคนแรก
ผมรู้สึกว่า
ทำไทย
ทำไทย จริงๆถามคนนี้เหตุผลอ่ะก็จะมี detail ที่ต่างกันแต่ว่าผมรู้สึกว่าโอเคสามคนมีเสน่ห์ที่ไม่เหมือนกันครับผมจะมีเป็นเสน่ห์เฉพาะตัวมาก
อ่าอ่า อืม
และผมชอบที่เขาเป็น artist จริงๆครับผมคือ
อืม
แต่ว่าสิ่งหลักของเขาเนี่ยก็คือการร้องการเต้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับผมรู้สึกว่า เออ คือถ้าเกิดเราแต่งเพลงเองทำเพลงเองเราแบบว่าแบบกำกับมิวสิกวิดีโอเองอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่า มันควรได้คนที่สามารถทำได้แบบเราเนี่ยมาร่วมงานกับเราครับผมผมก็เลยแบบ คือไอ้พวกเนี้ยผมอยากผมอยากทำงานกับคนที่มีความสามารถแค่นั้น
อืมแต่ทำจะทำไทยเป็นพิเศษนะคะเพราะเขาดูเป็นคนแรก
ดูอ่า เขากวนตีน
โอ้
แต่ผมรักเขามาก
เออ
เออคือผมรู้สึกว่ามัน <laughs> ก็ประมาณนั้นก็อย่างที่ทุกคนรู้แหละครับผมมันก็อย่าง
อ่า
ค่ะ
ดูสนิทกันง่ายเนาะ
นั้นจริงๆคือ คือ รู้สึกเหมือนเป็น พี่น้องที่ห่างกันมานาน แล้วเพิ่งจะได้มาเจอกันประมาณนั้น
อ่า
ก็เข้าหากัน
ถามถึงเพลง title ของ Wondering ได้นิช
Wondering
ได้นิชามาเป็นใน
เอ่อผมจริง Wondering ก็ผมว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่แบบว่า เอิ่มแสดงถึงความเป็นผมได้จริง ๆ แบบที่แบบผมไม่ต้องแต่งหน้าเยอะ แต่งตัวเยอะทำสีผมแบบ
อ่า
สีขาวสีแดงอีกแล้วอะครับผมผมรอบนี้ผมอยากแบบว่าเป็นตัวเองจริงๆไม่อยากให้ทุกคนไปโฟกัสที่เอ่อผมใส่เสื้ออะไร
เออ
ผมทำผมสีไหนผมอยากให้ทุกคนโฟกัสที่
เออ ความตัวเอง
ผมอย่างเดียวเลยจริงๆอะครับผมคือความเป็นผมจริงๆคือผมเอาทุกอย่างที่ผมรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ใช่ตอนนี้ครับ แต่ว่า ทุก bling ทุกความเวอร์วังเนี่ยออกไปให้หมด
อ่า
แล้วก็เป็นแค่ เหมือนเป็นวัยรุ่นไทยคนหนึ่งจริงๆ ที่ทุกคนสามารถแบบว่าเข้าถึงได้และก็
อ่า
relate ได้ครับผมแล้วก็ไอ้จริงๆได้ได้พี่นิชามาเนี่ยคือผมรู้สึกว่าเขาก็แบบว่าเอ่อทำให้มิวสิกวิดีโอของผมเนี่ยมัน complete ขึ้นมากจริงๆครับผมแล้วก็
อ่า ทีนี้นี่ใช่ แต่ว่ามีคนอยากสิงร่างเขา
โอ
เออถึงร่างนิชากัน
้
เอออยากเป็นเอออยากเป็นนิชา
ทั้งประเทศเลยเนี่ย
โอ้
ยังไงล่ะ
สู้ๆนะครับพี่
โอ้ เอาอย่างนี้
ผมก็ไม่รู้จะยังไงเหมือนกัน
ใจใจพวกพี่เตรียมใจยังไงก่อนดู เอ็มวีเออ
เตรียมใจให้ก่อนดู
โพแม่โพแฟนอย่างเงี้ยต้องเตรียมใจอะไรอ่าอ่า
โปแม่โปแฟนโปพี่สาว
ทีมแฟนกับทีมแฟนกับทีมแม่เป็นยังไง
อ่า
เออโอเคก็อยากจะบอกว่า เออผมก็ลองอะไรใหม่ๆครับผมผมรู้สึกว่าก็หลายๆคนบอกอยากเห็นผมแสดงไม่ใช่หรอ
เออ
โอ้ ผมก็เริ่มจากอย่างนี้ก่อน
โอเค
แล้วถ้าทุกคนโอเคมันก็อาจจะ
เออ
lead ไปถึง ซีรีส์หรือว่าละครก็ได้ใครจะไปรู้
เออ
แต่ว่าก็ลองดูอันนี้ก่อนละกันครับผมแล้วก็เอ่อ
เออ
จริงไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันครับผม
หัวใจหัวหัวใจโพแม่โพแฟนจะแบบไอ้นี่ไหมคะ
ยังไง
ก็ ก็คิดแล้วกันครับว่าโอเคทุกคนเห็นผมตั้งแต่ผมอายุสิบเจ็ดเนาะ
เอ อ
อีกสองปีผมสามสิบแล้ว แล้วผมก็ไม่อยากอยู่อยู่กับที่ผมไม่อยากที่จะทำอะไรที่แบบว่า มันอยู่กับที่อ่ะผมรู้สึก
เออ
อ่า
ว่าโอเคมันอาจจะมีหลายๆเสียงเนาะแต่ว่า ยังไงได้อะคือถ้าเกิดเราทำอะไรใหม่ๆมันก็จะมีเอ่อคนที่โอเคกับคนที่ไม่โอเคคนไปคนคนเก่าไปคนใหม่มาอยู่แล้วผมซึ่งเอ่อถ้ามันเป็นทางที่ผมเลือกแล้วผมก็รู้สึกว่า ก็อยากให้มันมองเป็นแค่งานศิลปะ
อ่า
แสดงว่าอนุญาตให้กรีดได้เต็มที่
อนุญาตครับแต่ผมก็ไม่รู้เขาจะคิดไงผมไปบังคับเขาไม่ได้
อ่า
อ่ะแบบคอนเสิร์ตนิดนึง
อ่ะ
คอนเสิร์ตเลยเหรอ
คอนเสิร์ตแล้วคอนเสิร์ตเลย
เออเดี๋ยวคอนเสิร์ตละ
คอนเสิร์ตแล้ว
คอนเสิร์ตใช่
ก็งานวัด
เราจะได้เห็นอะไร
ใหญ่
งานวัดงานวัดเลยเหรอทีมงานวัด
งานวัด
เอ่อโอ้ คอนเสิร์ตเนี้ยก็มีหลายอย่างมีหลายอย่างเดี๋ยวผมบอกอีกทีได้ป่ะเดี๋ยวมันจะมีแถลงข่าวคอนเสิร์ตต่างหาก
อ๋อ
อ๋อ
spoil นิดนึง spoil นิดนึง spoil นิดนึงเออ
spoil นิดนึง spoil นิดนึง
spoil นิดนึง
อื
guest ยังไงงานยังไงอ่ะ
ม อันนั้นไม่ใช่ spoil นะเขาเรียกบอกเลยนะ เอ่อนิดนึงเหรอครับผมโอเครอบเนี้ย
อ้าว
จะมี คนมา เอ่อ จะมีคนที่ยิ่งใหญ่
อ่า
โอ้
เอ้ย
มา เอ่อตัดชุดที่ผมโชว์
อ๋อ
เออ
โดยเฉพาะ
โดยเฉพาะเลย
ก็เราดูเอาเอง
อุ้ยแปลว่าชุดคือในคอนเสิร์ตนี้คือแบบเออ
มันจะต้อง มันจะต้องแบบเยอะมากแน่นอน
ไม่รู้ผมไม่บอก
เออ
งั้นงั้นตอนนี้ขอคาถากดบัตรก่อน
ถ้าก็บัตร
เออจะให้ได้ก่อน
โอ้ยพี่ยังไงอ่ะเออก็คนที่ดูมิวสิกวิดีโอแล้วรอดก็ขอให้กดบัตรได้นะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ถ้าดูแล้วจะไม่รอดเหรอ
ทำไมอ่ะทำไม เอ็ม วี ถึงจะดูเราไม่รอด
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันพี่
เออ
โอเค
แบม
ผมไม่เคยทำอะไรแบบนี้ผมเดาไม่ถูกจริงๆครับผม
เอ
เออ
ซึ่ง
อ
ผมให้คือทุกคนเนี่ย เอ่อเป็นคน เอ่อ ประมวลแล้วกันครับว่า มิวสิกวิดีโอมันดีหรือไม่ดียังไง
เออ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ก็รอดูพร้อมกันใช่ไหมคะเออ
อีกสิบห้านาทีแล้วป่ะ
โอเค
โอเค
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ก็เดี๋ยว ผมจะเปิดข้างในพร้อมกัน
เออขอบคุณพี่แบมขอบคุณ
โอเคครับ
ขอบคุณพี่แบ
ค่ะพี่แบมขอบคุณค่ะ
ม
ขอบคุณทุกท่านนะครับ